เปลี่ยนสกุลเงินจาก usd เป็นไทยบาทแบบนี้ทำอย่างไร เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม บาทเห็นไหมไทยบาทแบบเนี้ย สิบสี่จุดห้า เอ่อ จุดหนึ่งห้า ไทยบาท มาดูวิธีทำกันครับ เราเข้ามาในสินทรัพย์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาอยู่หน้าแบบนี้จะเป็นคำว่าแยกสินทรัพย์อ่าแยกสินทรัพย์พอเราเลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นคำว่าหุ้นสหรัฐเรากดเข้าไป เราก็จะเจอค่าเงินนะครับผมสกุลเงินจะเป็น ยู เอส ดอลลาร์ สองจุดแปดสอง ดอลลาร์เห็นไหม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์แบบเนี้ยเดี๋ยวนะคะถ้าเราต้องการทำให้เป็นไทยบาท เราต้องแยกพอร์ตครับ วิธีแยกพอร์ตนะ กลับไปก่อนนะครับ กลับมาหน้านี้ เห็นไหมกลับหน้าสินทรัพย์นะครับ ดูที่ข้างบนนะครับ ตรงนี้มีคำว่าแยกสินทรัพย์ แล้วก็แยกพอร์ต ให้เรากดไปที่แยกพอร์ต แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างพอร์ตนะ เห็นไหมสีเขียวตรงนี้ครับเพื่อนๆ กดสร้างเลย ตั้งชื่อพอร์ตนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนรูปได้นะครับ ตรงนี้ นี่ เลือกสีเลือกรูปได้เลยแบบเนี้ยผมเลือกสีเขียว เลือกรูปหมูแล้วกันนะครับ เราตั้งชื่อพอร์ต พอร์ตอะไรดี หุ้นซิ่งเหรอ อ่า หุ้นซิ่งก็ได้นะ ลองเฉยๆนะครับ แบบนี้ เป้าหมายเราตั้งก็ได้ ไม่ตั้ง ไม่ตั้งก็ได้นะครับ ตั้งก็คือเป้าหมายห้า อะไรนะ อ่า ห้าแสนบาทเนี้ย สะสมเงินวันนี้ อะไรก็บันทึกเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ มันแล้วแต่เรานะครับ ว่า เออ พอร์ตนี้เกี่ยวกับอะไรทำอะไรแล้วแต่ ทีนี้เราก็มาเลือกสินทรัพย์ นี่ เลือกสินทรัพย์เข้าพอร์ต เราก็ไปเลือกหุ้นที่เราคิดว่ามันเป็นหุ้นซิ่ง หุ้นซิ่งอะครับผม อ่า สมมุติว่านะ สมมุติผมเลือกเป็นหุ้นนี้ละกัน อ่า ดี เอส ไอ นะครับ โอ้ย D เอ่อ ดี ไอ เอส นะ อะไรอีก Spot เออ เอ็ม ซี ดี ที เอ็ม นะครับ อ่า พวกนี้มันยังไม่มีพอร์ตไง แต่ถ้าหุ้นที่มีพอร์ตแล้ว มันจะมีคำว่าพอร์ตข้างข้างล่างไหม พอร์ตหุ้นฟรี พอร์ตหุ้นฟรี พอร์ตพักเงินอย่างเนี้ย เออ นี่ พอร์ต พอร์ตหุ้นฟรีพวกเนี้ย เราก็ไม่ ไม่เอาไปก็ได้ แต่ว่าไอ้พวกนี้ยังไม่มีเราก็เอาใส่ แล้วกดยืนยันนะครับ เห็นไหม อันนี้คืออยู่ในพอร์ตแล้ว ค่าเงินก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับผม นี่ เห็นไหม แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วครับ เรากดสร้าง อ่ะ กดสร้างไป เดี๋ยวผมกดสร้างไปเฉยๆก่อน อึ๊บ มา แล้วก็มาที่แยกพอร์ตนะครับ เห็นไหม แล้วก็เลื่อนไปหาหุ้นที่เราสร้างเมื่อกี้ พอร์ตที่เราสร้างเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย นี่เห็นไหม หุ้นซิ่ง เห็นไหมครับ นี่ จะก็รายได้เราจะเป็นไทยบาทเห็นไหมครับ กำไรเนี่ย นี่ ตัวนี้กำไรสองบาท ตัวนี้กำไรหนึ่งบาท ตัวนี้กำไร เออ น้อยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นฟรีก็ได้ หุ้นละห้าสิบบาทนะครับ อันนี้หุ้นฟรีหมดเลยนะ ผมได้มาฟรีนะครับ โอเคไหม